อ่ะโอเค สี่จุดห้า เป็นเรื่องเสถียรภาพของวัตถุ เสถียรภาพของวัตถุ ซึ่งในบทนี้ไม่มีโจทย์ที่เป็นคำนวณ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบเหมือนเป็นคอนเทนต์อย่างเดียว ก็คือเป็นเนื้อหาอย่างเดียว อ่ะดูนะ ความเสถียรเนี่ย ความเสถียรแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน คือซ้ายสุดคืออะไร สมดุลเสถียร อันที่สองคือสมดุลสะเทิน แล้วก็อันที่สามคือสมดุลไม่เสถียร สมดุลเสถียรหมายความว่าอะไรอ่ะดูนะ ให้เราดูตัวอย่างนี้ครูคิดว่ารูปนี้ดีมาก เพราะว่ามันชัดเจน รูปข้างบนและรูปข้างล่าง รูปข้างบนก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดจุดจุด ซี เอ็ม เนี่ย อันนี้นะ จุด center of mass อ่ะดูรูปร่างดีกว่า ถ้าเกิดเสถียรปุ๊บ จะเป็นรูปกรวยสีเหลืองเห็นไหม จะมีจุด ซี เอ็ม คืออะไร จุด ซี เอ็ม คือจุด center of mass คุณคุณไหมลืมแล้วใช่ไหมอ่ะดูนะ มีจุดเขาเรียกว่าจุด ซี เอ็ม จุด ซี เอ็ม คืออะไร ซี เอ็ม มันย่อจากคำว่าอะไร center mass เอ็ม คืออะไร of mass ก็คืออะไร จุดศูนย์กลาง ศูนย์กลางอะไร จุดศูนย์กลางมวล ตัวอย่างเช่นอ่ะฟังฟังตัวอย่างตัวอย่างเช่นสมมติว่าเป็นคนอย่างนี้อ่ะสมมติว่าครูครูครูมีรูปร่างเป็นอย่างนี้ เราคิดว่าจุดศูนย์ถ่วงครูอยู่ไหน จุดศูนย์ถ่วงหรือว่าจุดศูนย์กลางมวลอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ถูกไหมประมาณตรงนี้ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดรูปร่างครูเป็นอย่างเงี้ย เป็นไง เป็นไงศูนย์ถ่วงครูอยู่ตรงไหน ศูนย์ถ่วงครูอยู่อยู่ข้างบนใช่ไหมตรงนี้ประมาณตรงนี้ Center of Mass ก็คืออะไร ก็คือเป็นบริเวณที่เราถ้าเกิดเราต้องเราจะเป็นต้องยุบยุบรวมมวลเนี่ย แล้วมวลทั้งหมดจะไปกองอยู่ตรงไหน นั่นแหละคือ Center of Mass หรือว่าจุดศูนย์กลางมวล และกรวยอันนี้ดูนะกรวยอันนี้กรวยกรวยสีเหลืองตรงนี้ จะมีจุด Center of Mass อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำเราทำการเอามือเนี่ยดันดันกรวยไปให้กลายเป็นรูปนี้ เห็นไหมรูปเส้นประตัวนี้ เราจะเห็นว่าเป็นไง Center of Mass จะเป็นไง อยู่ตรงนี้ ถามว่าอยู่สูงกว่าหรือว่าอยู่ต่ำกว่าเดิม อยู่สูงกว่าเดิมเอ้ย อยู่สูงกว่าเดิม ก็คือตรงนี้นี่ตรงนี้ อยู่สูงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่สูงกว่าเดิมปุ๊บกรวยตัวเนี้ยจะจะทำการอย่างนี้ดูนะ พออยู่นะ ดูนะ อ่ะฟังก่อนเร็ว อันนี้คือปกติ พอเราเอียงปุ๊บเป็นไง พอเราปล่อยปุ๊บเป็นไง ก็จะแบบหมุนมาปุ๊บแล้วก็เป็นไง กลับมาที่เดิมหันมาอันนี้กล้องกล้องกล้องไม่เห็นแล้วใหม่อย่างนี้ดูนะสมมติว่าเป็นอันนี้คือสมดุล เสร็จปุ๊บคุณดันอย่างนี้ปุ๊บดันอย่างนี้ปุ๊บเป็นไง center of mass ก็อยู่ข้างบน บนจุดสมดุล สุดท้ายแล้วถ้าเกิดอยู่ข้างบนอยู่มันจะเป็นไง มันจะกลับมาที่เดิม มันจะหมุนไปหมุนมาเหมือนเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอ่ะ แล้วพอสุดท้ายปุ๊บเป็นไง กลับมาที่เดิม อันนี้เขาเรียกเป็นสมดุลเสถียรก็คืออะไร สามารถกลับมาที่จุดเดิมได้ ไม่ว่าเราจะหมุนยังไงก็ตามสุดท้ายปุ๊บเป็นไง ก็จะกลับมาที่เดิม คล้ายๆกับตุ๊กตาล้มลุก เขาเรียกว่าสมดุลเสถียร โอเคนะ ก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมได้ เออ อันที่สองคือ สมดุลสะเทิน สะเทินหมายหมายความว่าอะไร ก็คือเป็นลูกครึ่ง ดูนะ อ่ะดูนะ สะเทินคืออะไร สะเทินคือตรงนี้ เดิมเนี่ยเป็นกรวยสีเหลืองเห็นไหม เป็นกรวยสีเหลืองปุ๊บ แล้วเกิดอะไรขึ้น เราก็ทำการเอามือเนี่ยดันเป็นไง กรวยกรวยเป็นอย่างนี้ดูนะ เนี่ยกรวยก็จะกลิ้งอย่างนี้ถูกไหมเนี่ยกลิ้งอย่างเงี้ยกลิ้งอย่างเงี้ย นึกออกไหม นึกออกไหมเลยต้องมีกรวยนะเดี๋ยวก่อนอ่ะอย่างนี้นะสมมตินะ อันเนี้ย อันเนี้ยคือรูปกรวยแล้วกัน อันนี้อ่ะกรวยปึ๊บเป็นไง สุดท้ายครูเอามือดันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอามาเห็นอ่ะเอามือดันเป็นไงพอแล้วปุ๊บเป็นไง มันก็จะกลิ้งอย่างนี้นึกออกไหมกลิ้งอย่างนี้ เรานึกออกไหมมันกลิ้งอย่างเงี้ยกลิ้งอย่างเงี้ยกลิ้งอย่างเงี้ยใช่ป่ะอ่ะทีนี้ เวลากลิ้งปุ๊บจะเกิด มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากลิ้งปุ๊บจุด ซี เอ็ม เป็นไง จุด ซี เอ็ม จะอยู่ที่ระดับเดิม คือจุด ซี เอ็ม จะไม่ต่ำลง แล้วก็จะไม่สูงขึ้น เป็นไง ก็อยู่ที่เดิม นึกออกไหมเราเรานึกออกไหมเมื่อกี้คือเราพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเป็นไง จุด ซี เอ็ม จะเป็นไง สูงขึ้น แล้วก็เป็นไง ปึ๊บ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 กลับมาที่เดิม แต่สะเทินเป็นไง อยู่อย่างนี้อยู่แล้ว พอดันพอพอเราดันปุ๊บเป็นไง ระดับของจุด ซี เอ็ม ก็อยู่เท่าเดิมตลอดเวลา แต่ว่าเป็นไง ตำแหน่งเปลี่ยนไป มันถ้าเกิดเป็นสมดุลเสถียรเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามเป็นไง กลับมาที่จุดเดิมได้ เหมือนเดิมเป๊ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสมดุลสะเทินเป็นไง ไม่เกิดการล้ม แต่ตำแหน่งของวัตถุเป็นไง เปลี่ยนไป แต่จุด ซี เอ็ม อยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นสมดุลไม่เสถียรหมายความว่าอะไรอ่ะดูนี้ เป็นกรวย แต่ว่าเป็นกรวยแบบตั้งอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บจุด ซี เอ็ม อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นครูใช้มือผลัก พอผลักปุ๊บเป็นไง จุด ซี เอ็ม อยู่ต่ำกว่าเดิม ถ้าจุด ซี เอ็ม อยู่ต่ำกว่าเดิมแสดงว่าอะไร มันไม่สามารถกลับมากลับมาตั้งอย่างนี้ได้อีกแล้ว คล้ายๆลูกข่าง นึกออกไหม อันนี้เขาเรียกเป็นสมดุลไม่เสถียร ไม่เสถียรหมายหมายความว่าอะไร หมายความว่ายังไงก็ตาม ถ้าเกิดจุด ซี เอ็ม มันอยู่ต่ำกว่าเดิมปุ๊บ ไม่มีทางกลับมาได้เหมือนเดิมแล้ว เหมือนเหมือนคนคนเคยคบกันแล้วก็เลิกกันไปอย่างเงี้ย ไม่สามารถ return กลับมาได้ เออ ส่วนอันนี้อันนี้ เออ ถ้าเกิดเราเรายกอย่างนี้เราเราน่าจะเข้าใจใช่ไหมคืออย่างนี้อ่ะอันแรก สมดุลเสถียรคืออะไร ก็คือ ก็คือเคยคบกันแล้วก็ต่างคนต่างเป็นคนต่างคนต่างคนนะเข้าใจไหมเลิกกันไปเลิกกันมากลับมาคบกันอย่างเงี้ยเลิกกันไปเลิกกันมาเพื่อนบอกให้เลิกไปเลยเป็นไงสุดท้ายกลับคบกันแล้วก็เป็นไงคงคงใช่ไหมเออเราเพื่อนเพื่อนเป็นคนแต่เราเป็นไง เราเป็นหมา เออ อันนี้คือเป็นไง แล้วแล้วเลิกเลิกอ่ะอ่ะดูอันนี้คืออะไร อ่ะดูดูดู อันนี้คือเป็นแฟนกันปุ๊บ แล้วเป็นไงเลิกกันแต่เลิกกันด้วยดีสุดท้ายเป็นไงเป็นเพื่อนกัน อ่าโอเคไหมอันนี้คือตัวเธอตัวเธอก็คือว่า สถานะสถานะเปลี่ยนไปแต่ว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ แต่อันนี้เป็นยังไงอันนี้อันนี้เป็นยังไง เลิกปุ๊บเป็นไงไม่เผาผีเลยไปตายซะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอออ่ะอันนี้คือไม่เสถียร นึกออกไหมนึกออกไหม นึกออกใช่ไหมให้อย่างเงี้ยนึกนึกออกใช่ไหมอ่าโอเคอย่างนี้ง่ายกว่า โอเคอ่ะผ่านนะผ่านนะ อ่าดู คำถามตรวจสอบความเข้าใจความเสถียรขึ้นอยู่กับอะไรบ้างตอบไปนะหนึ่งรูปทรงวัตถุอ่าดูนะอันที่หนึ่งคือรูปทรงวัตถุ อ่าฟังฟังฟังถ้าเกิดต้องการเสถียรเป็นไงฐานต้องกว้าง ฐานต้องกว้างและเป็นไง ยอดต้องเป็นไงแคบก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้ายอดตึก ยอดตึกเบาๆแต่ฐานตึกหนักๆตึกนี้จะมีความเสถียรสูงมาก โอกาสที่ตึกจะล้มยากยากมากเออ อันที่สองคือความสูงของศูนย์ถ่วงอ่ะฟังฟังอันที่สองคือความสูงของศูนย์ถ่วงถ้า center of mass ยิ่งต่ำ center of mass ยิ่งต่ำยิ่งทำให้ความสมดุลเสถียรเป็นไง มาก ความเสถียรความเสถียรภาพของวัตถุเนี่ยก็จะมากขึ้นตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นอ่ะสมมตินะ มีรถสิบล้อครูขอวาดภาพตัดเงี้ยอย่างนี้มาอ่ะรถสิบล้ออย่างนี้ สี่ล้อ อีกอันหนึ่งเป็นรถเก๋งรถเก๋งเฟอร์รารี่อย่างดี วาดไม่สวยอ่ะอ่ะอย่างนี้ อ่ะเราคิดว่าอันไหนเสถียรภาพมากกว่ากัน อ่ะดูนะรถบรรทุก มันหนักอยู่ข้างหลังใช่ป่ะหนักอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย center อยู่ตรงนี้อยู่สูงพื้นเป็นไงอยู่สูงพื้นอยู่สูงจากพื้นเยอะมากอ่ะดูอันนี้รถเก๋งตัวนี้เป็นไง ห้องข้างในเป็นไงมีคนนั่งแค่สองคนไม่หนักแต่ที่หนักหนักหนักอยู่ตรงไหน ตรงเครื่องยนต์ตรงนี้ใช่ป่ะรวมถึงช่วงพวกช่วงล่างเพราะฉะนั้น center mass อยู่ตรงไหน ประมาณตรงนี้ถามว่าสูงไหม สูงน้อย center mass สูงน้อยมาก ถ้าเอารถสองคันนี้รถสิบล้อกับรถรถอ่ารถซุปเปอร์คาร์เนี่ยไปเข้าโค้งแข่งกันเราคิดว่าไหนคว่ำ สิบล้อคว่ำกว่าเพราะอะไรเพราะว่า center of mass เป็นไงอยู่สูงเนี่ยความสูงของศูนย์ถ่วงมีผล นึกออกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถกระบะยกสูงกับรถกระบะตัวเตี้ยเวลาเข้าโค้งอันไหนคว่ำก่อน กระบะยกสูงคว่ำแต่ทำไมทำไมคนไทยยังซื้ออยู่รวมรวมถึงครูก็ใช้อยู่เพราะอะไรเพราะว่าครูเข้าโค้งไม่แรงไงครูก็ค่อยๆเข้าโค้งแต่ว่าเวลาที่แบบไปทางไปทางไปทางวิบากมันก็จะเป็นไง ก็จะ ดีกว่าประมาณนี้ เออ รวมถึงเราเราเคยเห็นว่ารถแข่งเฟอร์รารี่ เราเคยเห็นไหมรถ เอฟ วัน เราเราเราเคยดูป่ะ เอฟ วัน เราเรารู้จักป่ะ ที่เป็นสนามแข่งแล้วก็เป็นรถแบบรถที่ต้องนอนขับเงี้ยนอนนอนเงี้ย เออเหตุผลว่าทำไมต้องนอนขับดูนะถ้าเกิดนั่งขับปุ๊บเป็นไงคนมันหนักใช่ป่ะแล้วส่วนใหญ่เป็นไงสูงขึ้นมามันแข่งคู่แข่งของเขาอ่าเขาเรียกอะไรแพ้คู่แข่งเพราะอะไรคู่แข่งนอนขับเป็นไง ความสูงของจุด ซี เอ็ม เป็นไงต่ำลงแล้วก็รถเนี่ยความสูงจากพื้นแค่นี้เอง ยิ่งต่ำยิ่งต่ำยิ่งดี เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนคนบางคนชอบซื้อรถเก๋งมาแล้วก็แต่งไงแต่สเกิร์ตเตี้ยๆยกต่ำๆใช่ป่ะดีคือเวลาเวลาเขาโค้งอะดีแต่เวลาเจอลูกระนาดเจอเจอหลุมปุ๊บเป็นไง เออนั่นแหละ ก็คือสเกิร์ตหลุดประมาณนี้ อ่าโอเคนะครูเปลี่ยนนะ อ่าดู ข้อสองเร็วสุดท้ายแล้วเอ๊ะอีกสองสไลด์ข้อสองบอกว่าเพราะเหตุใดอ่ะฟัง เพราะเหตุใดช่องสัมภาระรถบัสต้องอยู่ข้างล่าง อ่ะเราเคยเห็นไหมรถอันนี้รถบัสอ่ะครูพยายามวาดให้เหมือน อันนี้คนขับใช่ป่ะอันนี้อันนี้คนขับแล้วก็มีบันไดขึ้นมาประตูสองอันใช่ป่ะแล้วก็มีคนนั่งอย่างนี้ ใช่คนนั่งอย่างนี้คนนั่งอย่างนี้คนนั่งอย่างนี้ แล้วตรงนี้จะเป็นช่องอะไรช่องเก็บกระเป๋าใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเคยนั่งรถทัวร์ไหมเนี่ย เอออันนี้คือประตูประตูหน้าประตูหลังใช่ป่ะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็อันนี้คนนั่ง อันนี้เป็นช่องเก็บสัมภาระถูกไหมเขาถามว่าทำไมทำไมต้องเก็บสัมภาระไว้ไว้ตรงเนี้ยทำไมไม่เก็บไว้ข้างบนเงี้ย เพราะอะไร เพราะว่าสัมภาระต้องหนักถูกไหมสัมภาระต้องหนักเพราะฉะนั้นการที่เราเอาของหนักไว้ไว้ข้างล่างเป็นไง มันจะทำให้จุดจุด ซี เอ็ม เป็นไง พยายามกดลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นจุด ซี เอ็ม ยิ่งอยู่ข้างล่างเป็นไงรถยิ่ง รถยิ่งความยาก เออโอเคไหมโอเคเพราะฉะนั้น คำตอบก็คืออะไร เพื่อรักษาศูนย์ถ่วงให้อยู่ต่ำลงเออ เพราะฉะนั้นรักษาศูนย์ถ่วงให้เป็นไง เออก้มต่ำใช่ป่ะอยู่ข้างล่างเออตรงนี้ อ่ะผ่านนะสุดท้ายสุดท้าย ผมเฉลยเลยดีกว่าอ่ะดูอันนี้ขวดน้ำแบบเดียวกันสามขวดอ่ะ ขวดโรงเรียนเราเนี่ยแหละสามขวด ต้องเท่ากันนะแต่ครูว่าไม่เท่ากัน อ่ะเท่ากันแหละมองเรามองให้มันเท่านะ อ่ะขวดขวดขวดสามขวดเท่า ขวดสามขวดที่มันเท่ากัน อ่ะขวดที่หนึ่งสองสามอย่างนี้ดีกว่าหนึ่งสองสาม ขวดที่หนึ่งไม่มีน้ำเลยขวดที่สองเป็นไงมีน้ำอยู่ครึ่งขวดตรงนี้ครึ่งขวด แล้วก็อันนี้อันที่สามเป็นไง เต็มขวด อ่าตรงนี้ เขาถามว่าขวดใดมีเสถียรภาพมากกว่ากันอ่าเร็ว ขวดใดมีเสถียรภาพมากกว่ากัน อ่ารู้ป่ะ คำตอบคือ ถูกต้องสองรู้ไหมว่าสองเพราะอะไร อ่ะตัวอย่างเช่นอันนี้นะอันเนี้ยไม่มีน้ำสมมุติแล้วกันสมมติว่าครูเอาเป็นขวดอย่างนี้เลยเป็นขวดอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเป็นทรงเป็นอ่าเป็นทรงกระบอกครูถามว่าจุด ซี เอ็ม อยู่อยู่ที่ตรงไหน ถ้าเกิดไม่มีน้ำเลยจุด ซี เอ็ม อยู่ไหนตรงนี้เพราะว่าทางข้างบนและข้างล่างเป็นไงกันเท่ากัน อันนี้ล่ะ เป็นขวดอย่างนี้ดีกว่าดูง่ายกว่า อ่ะ เป็นขวดขวดขวดมันเบาใช่ป่ะแต่ว่าน้ำหนักกว่าเพราะฉะนั้นจุด ซี เอ็ม เป็นไง ประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้ถูกไหมประมาณตรงนี้ อ่ะดูอันอันที่สามขวดเป็นอย่างนี้ คิดว่า ซี เอ็ม อยู่ตรงไหน ทั้งขวดและน้ำเต็มหมดเลยอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นหนึ่งและสามเป็นไงกันเท่ากันคือมีความมีความเสถียรเนี่ยเท่ากันแต่ขวดที่สองเป็นไงดีสุด เพราะว่ามีจุด ซี เอ็ม อยู่ต่ำสุด อ่ะครูแทรกครูแทรกอีกอีกนิดนึงรถไฟฟ้าปกตินะครูติดตามข่าวเรื่องรถไฟฟ้าอยู่เยอะมากรถปกติเนี่ย อ่ะดูนะรถ อ่ะดูนะ สมมติว่ารถไฟฟ้าอ่ะสมมติ อันนี้นะถ้าเกิดเป็นรถปกติใช่ป่ะถ้าเกิดเป็นรถเป็นรถที่มาจากค่ายญี่ปุ่น ที่ไม่ใช่รถแบบรถซุปเปอร์คาร์รถพอชหรืออะไรอย่างงี้นะมันจะวางเครื่องอยู่ข้างหน้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วางเครื่องอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นพวกเฟอร์รารี่หรือว่าเป็นพอชเป็นไงอยู่ข้างหลังเขาเรียกว่าเป็นขับหลัง ทีนี้รถไฟฟ้าเราไว้ว่าทำไง รถไฟฟ้ามอเตอร์อุ้ยรถหาย วัดใหม่ดีกว่ากดไม่เป็น อ่ะดูนะ ตัวนี้รถอ่ะขี้เกียจว่า อันนี้อันนี้คือข้างหน้านะมีไฟส่องอ่ะ ปกติเครื่องยนต์อยู่ข้างหน้าใช่ป่ะแต่ว่าเปลี่ยนใหม่รถยนต์ไฟฟ้าเป็นไง มอเตอร์อยู่ข้างหน้า แต่ มอเตอร์ไม่หนักมอเตอร์ไม่หนักหนักนิดนึงแต่ว่าไม่หนักเยอะที่สุดสิ่งที่หนักเยอะที่สุดเรารู้ป่ะอะไร แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าถ้าเกิดในอนาคตเราต้องใช้อยู่แล้วในในรุ่นเราเวลาเราเรียนจบปุ๊บครูคิดว่ารถยนต์คันแรกของเราได้เป็นรถไฟฟ้าเพราะว่า รถเราจบไปอีกประมาณเจ็ดปีเจ็ดปีตอนนี้รถไฟฟ้าเต็มหมดแล้วรถรถรถน้ำมันอย่างครูเนี่ยจะไม่มีแล้ว อ่ะทีนี้ตรงนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเขาบอกว่าแบตเตอรี่ที่มันหนัก เขาจะวางไว้ตรงนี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 ้ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง พูดง่ายๆก็คือแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ใต้เท้าเรารวมถึงอยู่ที่เบาะหลังเบาะหลังคนขับเราเคยเห็นไหมเบาะเบาะผู้โดยสารอะที่เป็นที่นั่งอะตรงนั้นแหละจะเป็นแบตเตอรี่ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเอาของหนักไว้เป็นไงไว้ข้างล่าง ถ้าเกิดแบตเตอรี่เนี่ยฝังอยู่ในล้อได้เขาคงฝังแล้วแหละแต่มันฝังไม่ได้เขาเลยเอาไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาใครขับรถก็ระวังเวลาแบบเจอหินคูดข้างล่างอ่ะอาจอาจจะถึง อาจอาจจะมีถึงตัวแบตเตอรี่ได้รวมถึงเวลาน้ำท่วมในกรุงเทพใช่ป่ะเราขับไปปุ๊บแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างนั่นแหละมีโอกาสเสี่ยงได้ มีไหมเนี่ยจบยัง